ช็อกโกแลตนี่น่ากินจังเลย
No.
หยุดนะแมรี่ ห้ามใช้นิ้วจุ่มลงไปในน้ำพุนะ รอจานของเราก่อนสิ นี่ไงที่เรารอคอยกระบองเพชรงั้นเหรอ น่ากลัวจังเลย ไม่เห็นต้องกลัวเลย แมรี่ฉันโชคดีกว่าเธอเยอะเลย นี่คือเยลลี่ลูกตาลนะ ฉันจะกินมันเดี๋ยวนี้ แต่ฉันมีความสุขมากเลยนะ มีหอมแต่ก็น่ากินด้วย ฉันรอไม่ไหวแล้วล่ะ โอ้กินพร้อมกันสองอันเลยละกัน โอ้อร่อยจัง มีมาม่าเละใส่ลุงด้วย นี่ก็อร่อยมากเหมือนกัน ยังไม่หมดนะ เธอรู้ไหมว่าในเยลลี่ลูกตามีน้ำหวานสอดไส้ด้วย เลิกโม้ได้แล้วนะ ตอนนี้ก็จุ่มเยลลี่ของเธอในน้ำพุได้แล้ว อย่าเสียเวลา มันจะอร่อยมากแน่ๆเลย มาม่าเลดกับช็อกโกแลตเป็นส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดเลย ตอนนี้ลูกตาของฉันดูน่ากินตั้งเยอะ ทั้งอร่อยและก็ทั้งหนึบหนับมากเลยอะ น่าเสียดายที่มันหมดแล้วแต่ฉันยังมีอีกนะ ดูสิ ตอนนี้เยลลี่ลูกตาของฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลตล่ะดูนะ ดูน่ากินสุดๆเลย ต้องรีบกินแล้วก่อนที่จะมีใครมาขโมยของฉัน โดยเฉพาะว่าแมรี่เธอดูหิวหิวมากเลย เคโชคดีจังเลยได้ของอะไรขนาดเนี้ย ส่วนเธอก็มีกระบองเพชรไงล่ะ ส่วนของฉันอร่อยมากจะกินได้ไปตลอดชีวิตเลย อร่อยจนไม่อยากให้หมดเลยล่ะ อร่อยทุกลูกเลย น่ากินจังเลย โอเค แมรี่ฉันกินหมดแล้ว ดูสิ เธอน้ำลายไหลแล้วล่ะ ส่วนเธอก็มีช็อกโกแลตเต็มหน้า ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย เช็ดก็ออกแล้ว อ๋อ มันติดอยู่ที่แขนของฉันด้วย ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ดูเหมือนว่าถึงเวลาต้องลองกระบองเพชรของฉันแล้วสินะ โอ้ฉันไม่อยากทำเลยอ่ะ มันเต็มไปด้วยหนาม หรือบางทีถ้าเคลือบด้วยช็อกโกแลตอาจจะกินได้ก็ได้นะ อย่างนี้ต้องลองเช็คดู โอ้ไม่ มันยังกินไม่ได้อยู่ดี ต้องลองราดช็อกโกแลตอีกสักครั้ง เธอกำลังทำอะไรนะแมรี่ มันได้ผล ดูสิ มันดูเหมือนไอศครีมโคนเลย ฉันจะลองดู อืม อร่อยจัง และที่สำคัญคือปลอดภัยด้วย ไม่มีหนามแม้แต่นิด แมรี่อย่าลืมว่าหนามอยู่ข้างในนะ ระวังด้วย โอเคนะ เอาล่ะ ฉันเตือนเธอแล้วนะ ระวังด้วย งั้นก็กินทั้งอันเลยละกัน โอ้มีอะไรที่ปากฉันด้วยอะไม่จริงนะหนามกระบองเพชร โอ๊ยใครก็ได้เอาช่วยออกที แมรี่ฉันเตือนเธอแล้วนะ ดีนะที่ฉันมีแหนบติดตัวตลอดเวลา เอาลิ้นของเธอมานี่สิ ฉันจะช่วยเธอเอง โอ้ระวังด้วยนะ เธอควรระวังให้มากกว่านี้นะ ก่อนที่เธอตัดสินใจกินกระบองเพชรนะ เธอพูดถูก ออกหมดแล้วใช่ไหม เยี่ยมเลย ดีจังเคสขอบคุณ ไม่มีปัญหาเพื่อนรัก ว้าว กล้วย แล้วก็เม็ดสายรุ้งด้วยเจ๋ง ครั้งนี้เธอโชคดีกว่าฉันเยอะเลย ปลาดิบงั้นเหรอ โอ๊ยกระบองเพชรยังน่ากินกว่าอีก ฉันไม่อิจฉาเลยเคทฉันฉันลองนะ งั้นก็กล้วยแสนอร่อย ก่อนอื่นต้องเอาเปลือกออกก่อน ปอกเปลือกแล้วตอนนี้ก็สามารถจุ่มกับช็อกโกแลตได้ กล้วยกับช็อกโกแลตเป็นส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดเลย
Wow.
และตอนนี้ฉันจะลองจุ่มในสายรุ้ง มันจะทำให้สวยและก็อร่อยยิ่งขึ้น ว้าว นี่เจ๋งมากเลย ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะลอง อร่อยจัง ตอนนี้ฉันกินกล้วยกับช็อกโกแลตแบบนี้เท่านั้นนะ เท่านี้ก็เรียบร้อย หมดแล้วกล้วย ตอนนี้ฉันยังมีสายรุ้งเหลืออยู่ นึกออกแล้ว เธอสามารถลงลงไปในน้ำพุได้ มันทำให้ช็อกโกแลตมีรสชาติที่อร่อยมากขึ้น โอ้โห เจ๋งจังเลย วิเศษสุดๆ อะไรกันเนี่ย น้ำพุเปลี่ยนสีงั้นเหรอ เจ๋ง โอ้ใช่ น่าเสียดายที่ฉันต้องจุ่มปลาหน้าขยะแขยงลงไปในของสวยๆแบบนี้ โอเค ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องกินอยู่ดี อาบน้ำปลาด้วยช็อกโกแลตสักหน่อย ก็ดูไม่เลวนะ ถึงมันยังเป็นปลาดิบก็เถอะ เพราะว่าเคลือบช็อกโกแลตหลอกนั้นเนี่ย โอเค ฉันจะลองดู พูดตามตรงมันแย่สุดๆเลยอะอ๋อรสชาติชวนอ้วกสุดๆเลย สงสารแมรี่อะแย่กว่าปลาดิบก็คือปลาดิบเคลือบช็อกโกแลตนี่แหละ เคที่น่าสงสาร เธอโชคร้ายมากเลยในรอบนี้ จะมีอะไรทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นบ้างนะ ฉันนึกออกแล้ว เคทเอาหลอดนี้ไปสิ แล้วฉันต้องทำยังไงกับมันน่ะ อ๋อ รู้แล้ว ไอเดียดีมากเลยแมรี่ เธอสามารถดื่มช็อกโกแลตจากน้ำพุได้โดยตรงเลย ฉันคิดว่ามันอร่อยเกินบรรยายเลย เห็นด้วย แต่ก็แค่ช็อกโกแลตกำลังจะหมดแล้วล่ะ เราดื่มมันหมดแล้วล่ะเคท ใช่ และมันอร่อยมากเลย ว้าว อะไรกันเนี่ยข้าวโพดเหรอ ฉันต้องราดในช็อกโกแลตจริงๆเหรอ
หืม
ส่วนฉันไม่มีปัญหาเลยมันฝรั่งฮับบ้ามาบ้ามันอร่อยมาก ช็อกโกแลตยิ่งอร่อยขึ้นไปอีก งั้นฉันเป็นคนแรกนะ ฉันก็ไม่ได้รีบร้อนให้กินเลย ดูนะ ดูสิ อืม น่ากินจังเลย ฉันจะจุ่มมันลงในช็อกโกแลตยังไงดีนะ จากนั้นก็ปิดกล่อง แล้วก็เขย่าให้เข้ากัน เพื่อให้หมากฝรั่งเคลือบด้วยช็อกโกแลต โอ้ว้าว น่ากินสุดๆเลย และตอนนี้ฉันก็มีหมากฝรั่งรสช็อกโกแลตแล้วล่ะ อยากลองแล้ว ว้าว นี่แหละใช่เลย รสชาติแบบนี้แหละที่ต้องการกินให้หมดเลย เต็มคำ และตอนนี้ก็ถึงเวลาของลูกโป่งช็อกโกแลต เจ๋งนะ คอยดูสิมันเจ๋งมากเลย แต่ยังไม่หมดนะ ฉันยังมีหมากฝรั่งกล่องที่สองอยู่ ไปกันเลย ฉันจะทำเหมือนเดิมแล้วก็เท เขย่าเขย่า แล้วก็กินมันให้อร่อย กินเลย เยี่ยมมากเลยล่ะ เธอกินน่าอร่อยมากเลยเคท โอ้และลูกโป่งก็เจ๋งมากด้วย เธอพูดถูกแล้ว และข้าวโพดของเธอเป็นไงล่ะ ยังเต็มจานอยู่เลย ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำต้องกินยังไงอะ โอเค งั้นฉันจะลองจุ่มในช็อกโกแลตดู บางทีอาจจะอร่อยก็ได้นะ อืมกลิ่นใช้ได้นี่ ฉันจะลองดู อืมก็ไม่แย่ ดีกว่ากระบองเพชรละกัน แต่ไม่อร่อยเท่าฮับบ้าบับบ้าถ้าเราลองดัดแปลงสักหน่อยล่ะ ดีนะที่ฉันมีไฟในกระเป๋าพอดีเลย เปิดเครื่อง แล้วก็อุ่นเลย ถ้าทุกอย่างที่ฉันคิดถูกต้อง มันต้องออกมาหอมน่ากิน เป็นป๊อปคอร์นที่หอมและน่ากินที่สุดเลย ดูสิเค้กแถมยังเคลือบช็อกโกแลตด้วย อืม รสชาติจะเป็นยังไงนะ มีป๊อปคอร์นนั้นก็หมายความว่าเธอสามารถดูวิดีโอเจ๋งๆได้นะ โอ้ว้าว challenge ทำอาหาร เจ๋งจัง ฉันชอบมาก ฉันเดาไม่ถูกเลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะ โอ้ว้าว ฉันก็ชอบป๊อปคอร์นนะ ในระหว่างที่แมรี่กำลังดูเพลินๆ ฉันจะลองแอบพลิกสักหน่อย นี่ อย่าแตะเนอะ ฉันไม่แบ่งใครทั้งนั้นแหละ ดูสิน่าตื่นเต้นสุดๆเลย ช่างเถอะ กินป๊อปคอร์นของเธอไปเลยยายตะกละ ไม่ลองนะพูนี้ไม่ไล่แล้ว อืม อร่อยจัง มาแล้วขนม ว้าว ฉันได้คุกกี้โอริโอ เจ๋งแล้วเธอล่ะได้อะไร ฉันได้ขนมของเปรี้ยวจี๊ดมะนาว ลองนึกหน้าเธอตอนกินสิตลกแน่นอน
หืม
ใช่ ฉันจินตนาการได้ไม่ยากเลย บางทีให้ลองจุ่มเลมอนในช็อกโกแลตอาจจะไม่เปรี้ยวมากก็ได้ สงสัยจัง แต่ฉันต้องลองดูสินะ และต้องทำเร็วๆด้วย โอ้ไม่ ยังเปรี้ยวอยู่ดี ทำไมวันนี้ฉันโชคร้ายจังเลย ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะพูดยังไงกับเธอดีแมรี่ ใช่ ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไง ช่างเถอะจะลองจุ่มในน้ำพุอีกรอบนึง ฉันจะให้โอกาสแกอีกครั้ง อืม ไม่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ยังเปรี้ยวเหมือนเดิม ก็ได้ ฉันต้องกินให้หมดให้เร็วที่สุดเลย เคทเธอจินตนาการไม่ออกถึงความทรมานของฉันหรอก เธอพูดถูก แค่มองเธอฉันก็เปรี้ยวแล้วล่ะ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว โอ้ไม่ไม่ไหวแล้ว โหแมรี่ทำไมร้องไห้ขนาดนั้นล่ะ เอาทิชชู่นี่ไปสิ เช็ดซะ หน้าของเธอได้สวยเหมือนเดิม ขอบคุณนะเคท เธอน่ารักมาก แมรี่ ฉันบอกให้เธอเช็ดหน้า ไม่ใช่สั่งน้ำมูกนะ โยนมันทิ้งไปเดี๋ยวนี้ เอาล่ะ เลิกเสียเวลาดีกว่า โอริโอของฉันรออยู่ โทษทีนะแมรี่ ฉันไม่มีเวลามาจัดการกับอารมณ์ของเธอหรอก คุกกี้แสนอร่อยกำลังรอฉันอยู่นะ และฉันอยากกินมันให้เร็วที่สุดเลย แต่ก่อนอื่นฉันต้องจุ่มลงไปในช็อกโกแลต คุกกี้เคลือบช็อกโกแลต เป็นช็อกโกแลต combo ของจริงเลย อืม อร่อยจังเลย สิบสิบปีเลยล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วล่ะ ก่อนอื่นต้องเอาคุกกี้ออกจากห่อให้หมด แล้วก็บดให้ละเอียดเลย นี่คือประโยชน์ของเทคนิคคาราเต้ของฉัน และตอนนี้ก็โขกหัว เยี่ยม เอาอีก เยี่ยมไปเลย เคทเธอเป็นอะไรมากมะ สบายหายห่วง เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมจริงๆเลย จากนั้นก็เทช็อกโกแลตลงไปในถุงที่มีโอริโอบดละ เสียบไม้ลงไป แล้วก็เอาไปแช่แข็งได้ เธอไม่รู้ใช่ไหมว่าจะออกมาเป็นยังไงล่ะ ฉันคิดว่ามันต้องอร่อยแน่นอน แบบนั้นเลย ตอนนี้ก็ต้องรอสักหน่อย เราไม่ได้รีบร้อนไปไหนนี่ เยี่ยมเลย ฉันใส่โอริโอไว้ในช่องแช่แข็งล่ะ และตอนนี้ก็จับเวลา สองสามชั่วโมงก็ได้แล้วเยี่ยมมาก ดูเหมือนว่าจะได้ผลนะเนี่ย เธอทำอะไรนะเคท เดี๋ยวเธอก็รู้ จับไม้แล้วก็ดึงออกจากถุงเลย เจ๋งมาก ดูสิแมรี่ นี่เป็นไอศครีมโอริโอที่เจ๋งที่สุดเลยล่ะ อืม อร่อยจังเลย และถ้าเธอจุ่มไอศครีมลงไปในน้ำพุ มันจะยิ่งอร่อยยิ่งขึ้น
Wow.
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต และช็อกโกแลต อืม อร่อย อร่อยจนหยุดไม่ได้เลยล่ะ โอเค ดูเหมือนว่าเธอกำลังมีปัญหานะ เธอเป็นอะไรไหม เธอแข็งไปแล้วจริงๆเหรอ ถ้าอย่างนั้นฉันต้องทำให้เธออุ่นด่วนเลย อืม ผ้าห่มอุ่นๆน่าจะช่วยได้ ไอศครีมแสนอร่อย ขอบคุณนะแมรี่ ยินดีช่วยเพื่อนเสมอ เคทน่ากินจังเลย ช่างเธอยังไงเธอก็ไม่แบ่ง กินสิแมรี่ เพราะเธอคือคนช่วยชีวิตฉันนะ น่าสนใจจัง นี่มันคืออะไร โอ้ว้าว มาร์ชเมลโล่ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย ใช่ สยองมาก ฉันได้ชีสเหม็นล่ะ ครั้งนี้ฉันโชคร้ายสุดๆเลยอะฉันมีความคิดนิดนึง มาร์ชเมลโล่อาจจะช่วยเธอจากกลิ่นเหม็นได้ เคทเราเข้าจัดการชีสเราสิ ไม่งั้นเราหายใจไม่ออกแน่ ต้องกินจริงๆเหรอ ฉันไม่อยากกินเลยอะแล้วถ้าเอาไปจุ่มช็อกโกแลตกลิ่นมันจะหายไปไหมนะ ฉันคิดว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยล่ะ โอเค จะลองกัดลงสักคำ เออน่าขยะแขยงสุดๆเลย ใครเป็นคนคิดชีสที่น่าขยะแขยงขนาดนี้เนี่ย แบบนี้เขาให้หนูกินเท่านั้นแหละ โอ้ฉันทำได้แล้วล่ะ โอ๊ยฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย เออเหม็นมากเลย ฉันต้องกลืนลงไปเดี๋ยวนี้ ไม่งั้น ฉันต้องล้างปากสักหน่อยแล้วช็อกโกแลต เยี่ยม นี่แหละ โอ้แต่เลอะนิดหน่อย
Ew.
ต้องหาผ้ามาเช็ดหน้าด่วนเลย
What?
นี่เคทนี่เสื้อของฉันนะ ไม่ใช่ผ้าคีริ้วสักหน่อย ทำไมไม่เช็ดเสื้อตัวเองล่ะ นี่มันเสื้อฉันนะ ก็ฉันไม่อยากเช็ดเสื้อตัวเองนี่แมรี่กินได้แล้ว จริงด้วย มาร์ชเมลโล่ของฉันมันกำลังรอฉันอยู่ จะเอาแท่งแรกจุ่มลงไปในช็อกโกแลต เยี่ยม อร่อยจังเลย ฉันอยากกินมากกว่านี้ ฉันต้องลองจุ่มในน้ำพุอีกครั้ง มากกว่านี้ กินเท่าไหร่ก็ไม่พอเลย โอ้ น่าอิจฉาจังเลย โทษทีนะเคทแต่มาร์ชเมลโล่เป็นของฉันคนเดียว และฉันจะกินมันเอง แบบนี้ใช่เลย อร่อยทุกชิ้น โอ้ยังเหลือมาร์ชเมลโล่อีกชิ้นหนึ่งอยู่บนน้ำพุล่ะ ไม่เป็นไร ฉันจะกินแกเดี๋ยวนี้ ยังช้าไปนะอ่ะก็ได้มาประลองดาบกัน และผู้ชนะจะได้กินมาร์ชเมลโล่ชิ้นสุดท้าย และตอนนี้มันเป็นของฉันแล้วล่ะ ฉันจะลองดู อืม อร่อยจริงๆด้วย ช่างเถอะ งั้นฉันจะกินที่เหลือ ดูเหมือนว่ายังเหลืออีกสองชิ้นนะ
โอ้
หอมมากเลย แต่ก็อร่อยด้วย แมรี่มันอยู่ในรูจมูกของเธอมาก่อนนั้นนั่น แล้วไง มันก็อร่อยเหมือนกันแหละ เล็กจังเลย น่าเศร้า มอลลี่ ดูสิว่าฉันมีอะไร ต้องแบบนี้สิ ส่วนฉันมีใหญ่กว่าคนอื่น โอ้โห เจ๋งจัง หยุดหัวเราะได้แล้วนะ อย่างน้อยฉันก็ได้ลองคนแรก อืม อร่อยจังเลย ดึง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 ดีดดึงสนุกจังเลย ให้ฉันเล่นอีกหน่อยนะ อีกนานไหมเนี่ย เอานี่ไปเลย อ้ายปล่อยนะ มันเจ็บอ่ะ เฮ้ย โอ้อมยิ้มของฉัน อืม โอ้ย มันอาจทำให้ฟันหักได้ คิดออกแล้ว ฉันจะทุบมัน แบบนี้แหละ ทีนี้ก็มีลูกกวาดเยอะมาก ทั้งหมดเป็นของฉัน อืม อร่อยจังเลย โอ้เยี่ยม ฉันกินหมดแล้ว กินของเธอได้ ในที่สุด อืม แต่ว่ากินยังไงดีล่ะ เอาค้อนไหม ไม่ล่ะ ฉันมีค้อนที่ใหญ่กว่า
Wow.
ไปกันเลย ย่า และอีกทีหนึ่ง อีกที อ๋อ มันไม่ง่ายเลย ใกล้แล้ว เกือบจะได้แล้ว ในที่สุดมันก็แตกแล้ว สาวๆ มากินด้วยกันได้นะ มีพอสำหรับทุกคนเลย อืม อร่อย ใช่แล้ว หยุดกินไม่ได้เลย ฉลามน้อยน่ารัก น่ารักจัง โอ้โห ฉลามของฉัน นักล่าแห่งท้องทะเล ไม่อยากจะเชื่อ ใช่แล้วฉลามยักษ์ของฉัน ฉันโชคดีมากในรอบนี้ สาวๆ ให้ฉันเป็นคนแรกนะ เอาสิ มานี่มา อืม อร่อยจัง แต่ว่าน้อยมากอะ โคลอีตาเธอแล้ว ได้ แต่จะกัดยังไงดีอะ มันเหนียวมาก ทำไม่ได้เลย อืม ก็ได้ โอ๊ย ยังไงฉันก็จะกินแก ช่วยฉันหน่อยได้ไหม เอาสิ ดึงแรงๆ แรงอีก อีกนิดเดียว โอ๊ย น่าสงสารจัง มาลองหางสนอร่อยกัน อืม อร่อยมาก อะไรกันเนี่ยดาวเต็มไปหมดเลย ของอร่อย หยุดเลย มันเป็นของฉันนะ นะ อยากลองนิดหน่อยนะ บอกแล้วว่าไม่ เอมก็ได้ อร่อยจัง กินต่อสิ แน่นอน เอาล่ะ ฉลามเอ๋ย ได้เวลา พบกับอาจารย์แล้ว ตอนนี้ฉันจะใช้วิชาที่ฉันร่ำเรียนมา และหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ จริงเหรอ ไปกันเลย แบบนี้แหละ ใกล้จะเสร็จแล้ว แล้วก็จะได้กิน สวยจัง แต่ว่ายังไม่หมดนะ ทีนี้ใช้ตะหลิวตักขึ้นมา แล้วก็โยนขึ้น เอาเข้าปากไปเลย นี่มันต้องเจ๋งมาก เพราะมีตั้งหลายชิ้น นี่คือความสามารถพิเศษของฉันอีกแบบนึง อ้าม เข้าปากจังๆ ไม่อยากจะเชื่อ นั่นมันเจ๋งมากเลย ว้าว เก่งมากเก่งมาก ขอบคุณนะสาวๆ ฉันรู้ว่าฉันเท่ เล็กแต่พริกขี้หนู โอ้มีใหญ่กว่า เห็นว่ามันจะกินไปได้ยังไง สาวๆ ทำไมฉันถึงได้ใหญ่ขนาดนี้ ไม่อยากจะเชื่อเลย โคลอีเธอเริ่มก่อนนะ ฉันเหรอ เฮ้ย ก็ได้ ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว กินในคำเดียวไปเลย โอ้ยเดือดนิดหน่อย โอ้ แต่ว่าก็พอทนได้ ตาเธอแล้ว เออ ฉันเหรอ ไม่ ฉันไม่อยากกินนะ เดี๋ยวก่อนนะ เพื่อความปลอดภัย ฉันพร้อมแล้ว ฉันก็พร้อมเหมือนกัน กินนะ โอ้ย รู้สึกเผ็ดขึ้นมาแล้วล่ะ แม่จ๋า ขอน้ำ เฮ้ย ขอบคุณนะ ดีขึ้นเยอะเลย ทีนี้ก็ถึงตาเธอแล้ว ได้ จะกินเดี๋ยวนี้แหละ ฉันไม่กลัวหรอกบะหมี่แค่นี้เอง โอ้ย ฉีดเร็วไปไหม เออแค่ทดสอบนะ ดูฉันนะ ทำอีกครั้งหนึ่งอ่ะฮะ จับได้แล้ว ไม่ต้องฉีดล่วงหน้า เริ่มกินบะหมี่รสเผ็ดกัน เอาล่ะ ไปกันเลย ฉันต้องทำได้ สิ่งสำคัญคือต้องรีบกินให้หมดเร็วๆ โอ้ย ตอนนี้ฉันกำลังไหม้แล้ว ไฟออกมาแล้วขอน้ำ รออยู่รออยู่ ฉันต้องการน้ำ โอ้โห นั่นมันมังกรไฟแรงมาก ดับไฟได้แล้วไม่น่าแล้วกันไป ฉันลุกไหม้หมดแล้วจบหรือยัง ทีนี้ช้าไปแล้ว ยินดีช่วยเสมอ เก่งมากฉันเก่งมากฉันช่วยทุกคนไว้ เล็กจังเลยอะแทบมองไม่เห็น โหให้ตายโอ้โห เป็นไงล่ะสวยจัง อะไรเนี่ย ส่วนฉันมีเจ้ายักษ์ และทั้งหมดนี้เป็นของฉัน โคลอี้ของเธอเล็กนิดเดียวดูสิ หยุดหัวเราะนะถึงเล็กแต่ก็อร่อยนะ แถมฉันยังได้กินก่อนเพื่อนด้วย เปิดฝา แล้วก็เอาหมากฝรั่งออกมา ทีนี้ก็มาลองกัน อืมเป่าลูกโป่งได้ไหมนะ ดูสิมีลูกโป่งเล็กๆด้วย มองไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวก่อนนะ มองผ่านแว่นขยายสิ โอ้โห จริงด้วยมีลูกโป่ง แต่มันเล็กมากตลกจังฮะ โอ้ เอาล่ะ มาดูดีกว่าว่าฉันจะทำอะไรได้ อืมอร่อยจัง เคี้ยวๆแล้วก็เป่าลูกโป่ง เห็นไหมนี่ต่างหากที่เรียกว่าลูกโป่ง จริงด้วยใหญ่มาก ทั้งคู่ดูนะว่าฉันทำอะไรได้ เป็นไง มันใหญ่มากอย่างเหลือเชื่อเลยแต่ฉันจะกินอย่างมีความสุข อืมนี่มันวิเศษมาก อร่อยจริงๆยิ่งใหญ่ก็ยิ่งอร่อย รสชาติสุดยอดเกินบรรยาย แบบนี้ก็ม้วนได้ด้วยล่ะนะ อ้าม เจ๋งเลย เอาล่ะสาวๆชิ้นสุดท้ายแล้ว ทีนี้ก็จะเป่าลูกโป่ง โอ้โห ลูกโป่งใหญ่เกินไปแล้วอันตรายนะ มันจะระเบิด โอ้